รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กับรายการ สาวน้อยนักสำรวจ
วันนี้เราจะมาทำอะไรกันคะทุกคน
วันนี้นะคะเราจะมาทำความรู้จักกับช้างดึกดำบรรพ์ที่พบในจังหวัดนครราชสีมากันค่ะ ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมานั่นเองนะคะ
ไปกันเลย และนี่นะคะคือช้างสเตโกดอน ส่วนอีกตัวด้านข้างติดกันคือเอลิฟาสค่ะ
ช้างสเตโกดอน มีสองงาเฉพาะคู่บน มักมีงาขนานและใกล้กันมาก จนต้องพาดงวงออกข้างนอกร่องงา แต่ปลายงาแยกออกด้านข้างอย่างชัดเจน สูงประมาณ 2.8 ถึง 3.8 เมตร พบในช่วง 7.3 ล้านปี ถึง 1.2 หมื่นปีก่อน ในอำเภอเฉลิมพระเกียรติ มีอายุราว 6 ล้านปีก่อน ถึง 1.2 หมื่นปีก่อน ช้างเอลิฟาสมีลักษณะเหมือนช้างเอเชีย หรือช้างไทยปัจจุบัน สูงประมาณ 2.5 ถึง 3 เมตร พบในช่วง 3.4 ล้านปีก่อน ถึงปัจจุบัน ในอำเภอเฉลิมพระเกียรติ มีอายุราว 2 ล้านปีก่อนถึงปัจจุบัน
และนี่นะคะคือช้างสี่งาเตตะโลโฟดอนค่ะ
ช้างสี่งาเตตระโลโฟดอน มีสี่งา ขากรรไกรล่างสั้นกว่ากอมโฟทีเรียม สูงประมาณ 2.6 เมตร พบในช่วง 12.4 ถึง 7.8 ล้านปีก่อน ในอำเภอเฉลิมพระเกียรติ มีอายุราว 12.4 ถึง 7.8 ล้านปีก่อน
ค่ะ ส่วนช้างที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นะคะ ก็คือไซโกโลโฟดอนค่ะ
ช้างไซโกโลโฟดอน ในรุ่นดั้งเดิมมีสี่งา งาคู่ล่างเล็กมาก ส่วนรุ่นใหม่ไม่มีงาคู่ล่าง ฟันมีลักษณะเป็นสันคล้ายแอกเทียมวัว สูงประมาณ 2 ถึง 2.5 เมตร พบในช่วง 18 ถึง 5 ล้านปีก่อน ในอำเภอเฉลิมพระเกียรติ มีอายุราว 13 ถึง 6.5 ล้านปีก่อน
และเรามาทำความรู้จักกับช้างตัวนี้นะคะ ก็คือช้างไซโนมัสโตดอนนั่นเองค่ะ
ช้างไซโนมาสโตดอน มีงาเฉพาะคู่บน แต่ฟันมีลักษณะคล้ายช้างสี่งา กอมโฟทีเรียม สูงประมาณ 2 ถึง 2.5 เมตร พบในช่วง 6.5 ถึง 2.5 ล้านปีก่อน ในอำเภอเฉลิมพระเกียรติ มีอายุราว 2.5 ล้านปีก่อน
และนี่คือช้างสี่งากอมโฟทีเรียมนะคะ
ช้างสี่งากอมโฟทีเรียม มีสี่งา โดยงาคู่บนงอกโค้งงอลงมาคร่อมงาคู่ล่าง สูงประมาณ 2.5 เมตร พบในช่วง 25 ถึง 6 ล้านปีก่อน ในอำเภอเฉลิมพระเกียรติ มีอายุราว 16 ถึง 11 ล้านปีก่อน
ค่ะที่เราเห็นกันอยู่ตรงนี้นะคะ ก็คือช้างงาจอบไดโนทีเรียมค่ะ ซึ่งจะแบ่งออกเป็น 2 ชนิดก็คืองาจอบใหญ่และงาจอบเล็กค่ะ
ช้างงาจอบใหญ่ไดโนทีเรียม มีเฉพาะงาคู่ล่างและโค้งงอลงมา ขนาดตัวใหญ่กว่าโปรไดโนทีเรียม สูงประมาณ 3.6 ถึง 4 เมตร พบในช่วง 12.2 ถึง 1.8 ล้านปีก่อน ในอำเภอเฉลิมพระเกียรติ มีอายุราว 12.2 ถึง 1.8 ล้านปีก่อน ช้างงาจอบเล็กโปรไดโนทีเรียม มีเฉพาะงาคู่ล่างและโค้งงอลงมา ขนาดตัวเล็กกว่าไดโนทีเรียม สูงประมาณ 2.5 ถึง 2.8 เมตร พบในช่วง 21 ถึง 16.8 ล้านปีก่อน ในอำเภอเฉลิมพระเกียรติ มีอายุราว 16.8 ล้านปีก่อน
และนี่นะคะคือช้างงาเสียมโปตานันคัสค่ะ
ช้างงาเสียมโปรตานันคัส มีสี่งา งาคู่ล่างอยู่ชิดกันและแบนคล้ายเสียม สูงประมาณ 2.5 เมตร พบในช่วง 18.5 ถึง 12.8 ล้านปีก่อน ในอำเภอเฉลิมพระเกียรติ มีอายุราว 16 ถึง 12.8 ล้านปีก่อน
และนี่คือช้างสเตโกโลโฟดอนค่ะ
ช้างสเตโกโลโฟดอน ในรุ่นดั้งเดิมมีสี่งา งาคู่ล่างมีขนาดเล็กมาก ส่วนรุ่นใหม่ไม่มีงาคู่ล่าง สูงประมาณ 2.5 ถึง 3 เมตร พบในช่วง 18 ถึง 6.5 ล้านปีก่อน ในอำเภอเฉลิมพระเกียรติ มีอายุราว 13 ถึง 6.5 ล้านปีก่อน
เข้าสู่ช่วงสาระน่ารู้ค่ะ ทุกคนทราบไหมคะว่าดินแดนโคราชในสมัยก่อน หรือสมัยบรรพกาลค่ะ เมื่อ 25 ล้านปีถึง 0.7 ล้านปีก่อน มีช้างโบราณหลายชนิดค่ะที่อาศัยอยู่ที่นี่ แต่มี 2 ชนิดด้วยกันค่ะที่มีลักษณะที่แตกต่างและโดดเด่นไม่เหมือนใคร มีอายุมากกว่าช้างแมมมอธคือช้างสี่งา หรือกอมโฟทีเรียมค่ะ และช้างงางอหรือช้างงาจอบไดโนทีเรียมค่ะ ช้างทั้งสองชนิดนี้นะคะ ถูกพบที่อำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดนครราชสีมาค่ะ และช้างในโลกนี้นะคะ มีมากกว่า 350 ชนิดด้วยกัน แต่ในปัจจุบันเหลือเพียงแค่ 2 ชนิดค่ะ คือชนิดเอเชีย และชนิดแอฟริกาค่ะ ช้างทั้งหมดที่กล่าวมานะคะ มีวิวัฒนาการมาจากบรรพบุรุษที่มีขนาดเท่าหมูใหญ่ที่เรียกว่าโมลิทีเรียมค่ะ ที่อาศัยอยู่ในประเทศอียิปต์เมื่อ 55 ล้านปีก่อนค่ะ
ท่านผู้ชมท่านใดสนใจเข้าชมรูปปั้นช้างดึกดำบรรพ์ข้างตึก 36 คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา หรืออยากได้ข้อมูลเพิ่มเติม สามารถเข้าชมได้ที่พิพิธภัณฑ์ไม้กลายเป็นหิน จังหวัดนครราชสีมา รายการของเราก็จบกันไปแต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในโอกาสหน้า สวัสดีค่ะ